หัวใจของเฮาจะมีผู้ใดอยากมาดูแล มันเจ็บปวดลาลา ถ้ามีคนดูแลมันคงจะดี หัวใจของเฮาสิให้ผู้ใดมาดูแล เจ้านั่นแหละ ดูแลเจ้าของเพราะชีวิตเฮาต้องเดินหน้าต่อไป เจ็บปวดแค่ไหนเราจะไม่ตายยอมตายเพราะผู้ชาย เพราะผู้ชายคนนั้น เขาไม่ได้รักจะห่วงห้ามทำไม หาผัวใหม่สาวเอ้ยอย่ารอหาผัวใหม่ชีวิตต้องเดินสู้กันไป เดินหน้าหาผัวใหม่ที่ดีกว่าเดิม <laughs> ส่งกำลังใจนะสาวผัวที่ดีคือผัวใหม่เนาะถ้าย้อนกลับไปหาผัวเก่าแล้วมันไม่ดีหนึ่งสองสามทบทวน คำตอบ มีอยู่ในใจ นะ ดีหรือร้ายเนาะเลือกแล้วต้องยอมรับ จะลุกขึ้นเดินหาผัวใหม่ หรือจะถอยหลังไปอยู่กับผัวเก่าก็อยู่ที่โต เจ้าของสาวอ่ะเลือกเอาเด้อมื้อนี้สามสิบเอ็ดธันวาแล้วอืมพรุ่งนี้พศสองพัน เออ นะยี่สิบห้าแล้ว เลือกเอาชีวิตเจ้าของนะบ่ผิดบ่ถูกนะยอมรับความเป็นจริงแค่นั้นแหละชีวิต